ปู่ จี อี สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ค่ะ เที่ยงวันนี้กำลังสับเปลี่ยน น่าจะกำลังทำสองหนึ่งหนึ่ง ขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้จอดอยู่ในชานชาลาที่เจ็ด สักพักหนึ่งก็จะได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพ เที่ยง สี่สิบห้า นาที ขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง ค่ะ กรุงเทพตะพานหิน วันนี้ก็ได้เป็นอัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในชานชาลาที่แปดก็มีอีกขบวนค่ะ เป็นรถดีเซลราง จะไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึก เหลือเวลาอีกราวหนึ่งนาที ขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหินจะออกจากสถานีกรุงเทพ
โปรดทราบอีกหนึ่งนาทีได้เวลาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหินจะเทียบในชานชาลาที่เจ็ดออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งนาที ขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน จะได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพ วันนี้ได้เป็นอัลสตอม สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาดูว่าตู้ปิดท้ายจะเป็นบทพห้าหรือไม่ ลานวีแล้วค่ะ วันนี้ได้พอขอรอ มหาชนอีกท่าน พี่เจี๊ยบของเราอีกแล้ว ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยและมีความสุข รถดีเซลราง สองเจ็ดเก้า ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ปู่ จี อี สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด กำลังทำขบวน ตอนนี้กำลังรอขบวนพิเศษที่ หนึ่งหนึ่งสี่สอง Royal Blossom ค่ะ แต่ก็ยังไม่เห็นเข้ามา สปรินเตอร์ค่ะ น่าจะเตรียมขบวนสำหรับวันพรุ่งนี้ ปู่ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด จอดอยู่ในชานชาลาที่สาม วันนี้ทำไมสปรินเตอร์เข้ามาในชานชาลาเร็ว เกิดอะไรขึ้น ชานชาลาที่สามเป็นริ้วของ Royal Blossom ที่วิ่งทดลองวันนี้มาจากอยุธยา ส่วนในชานชาลาที่สี่ก็จะเป็นที่ห้าหนึ่งแปดสาม พร้อมที่จะทำขบวนท่องเที่ยวช่วงเสาร์อาทิตย์ เดินตามมาจนถึงชานชาลาที่เก้า เข้ามาทำขบวนเร็วมาก ปกติยังไม่เคยเห็นมาทำขบวนช่วงเย็นแบบนี้ ขบวนรถเร็วพิเศษที่เก้าเก้าเจ็ดค่ะ กรุงเทพจุดเสม็ด วันนี้เข้ามาในชานชาลาที่เก้า ในชานชาลาที่หกก็จะเป็นริ้วของชุมทางบ้านภาชี ยังไม่มีดีเซลเข้ามา ไม่รู้จะเสียเวลาอีกไหม หกโมงสิบสองนาทีค่ะ ในที่สุดก็ได้ดีเซลสำหรับขบวนชานเมืองที่สามหนึ่งสาม วันนี้เป็นคิวของ อัลสตอม สี่หนึ่งสี่สอง ไฟหน้าเป็นจอ แอล อี ดี ด้วย
โปรดทราบขณะนี้รถไฟสามแปดสามจากสถานี สถานีบางเขนเพื่อความปลอดภัยของท่าน ตลอด โปรดทราบทาง เที่ยวรถเวลา แปดนาฬิกา นาที
มีแต้มสีไหม ไม่มี
ความความความ เวลาแปดนาฬิกา นาทีขบวนรถไฟเที่ยวต่อจากสถานี
เดี๋ยวไปเจอกันที่ แยกยมราช เดี๋ยวไปเจอกันที่แยกยมราชค่ะ สามแปดสามเข้ามาทำขบวนในชานชาลาที่เจ็ด น่าจะเจอกันอีกแล้ว สามหนึ่งสาม สองแปดสี่ เจอกันที่ปลายชานชาลาที่ห้าและหก น้าได้ทางแล้ว ต่อไปก็จะเป็นป้ายหยุดรถรามา จุดนั้นคนก็ขึ้นเยอะเช่นกัน เย็นๆก็ส่งทุกคนไปบ้านภาชี สำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปรถไฟของ Rose on Train ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ